สะพานตัวใหม่แล้วนะครับ สวยงามมากๆเลย มีเกาะอยู่เบื้องหน้า ครับตอนนี้เราอยู่กลางสะพานแล้วนะครับ ตอนนี้พันธนาการทั้งหมดได้ถูกปลดออกมาแล้วนะครับ เหลือแต่เพียง temporary support แล้วก็เหลืองาน stay cable เมื่องาน cable stay เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะ release เอาตัว temporary support ออก สวัสดีครับ วันนี้ sawang songmue พาเที่ยวอีกแล้วครับ มาที่สะพาน Storstrøm Bridge เช่นเดิม ตอนนี้เราอยู่ในเกาะมันเนสโดนะครับ ซึ่งผมจะถ่ายให้ดูว่า ตรงนี้คือสิ่งที่เชื่อมนะครับจาก Vordingborg นะครับ นี่ Vordingborg แล้วก็เชื่อมขึ้นสะพานนะครับ ขึ้นสะพานใหม่ของเรานะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู วิ่งตรงขึ้นไปยังสะพานของเรานะครับ เห็นไหมนู่นครับ สะพานใหม่นะครับ สะพานใหม่จะขึ้นไปบนสะพานใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงกลางสะพานนะครับ นี่ฮะด้านหน้าคือทางเข้าตรงนี้คือบริเวณโรงหล่อของเรานะครับ ตอนนี้สะพานยังไม่เปิดให้ใช้ก็ไปเลี้ยวขวาไปก่อนแล้วก็ไปเลี้ยวสะพาน ตรงนี้คือสะพานนะครับ ที่เรา ต้องวิ่งขึ้นไปเพื่อข้ามไปฝั่งเกาะฟาวสเตอร์นะครับ ครับมาดูตรงทางขึ้นสะพานนะครับ เขาจะทำเป็นท่อระบายน้ำแบบนี้เอาไว้นะครับเดี๋ยวไปดูแล้วก็ขึ้นไปบนสะพานนะครับพูดนะฮะตรงนี้ก็จะทำระบบ ระบายน้ำไว้นะครับ มีท่อออกมาแล้วก็เป็นการทางขึ้นบนนี่เป็นการทางนะครับของสะพาน ตรงนี้ก็จะเป็นไซต์งานก่อสร้างของเรานะครับ มีอาคารโรงหล่อโรงหล่อต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ อาคารห้าอาคารสองหล่อ girder อาคารสี่หล่อตัว pier segment อาคารห้านี่เป็นโรงดัดเหล็กนะครับก็มี store อยู่นี้นะครับ store แล้วตรงนี้เป็น Vordingborg อะไรสักอย่างแล้วก็มีมีครับเราดูเส้นทางอีกข้างนะครับ ตรงนี้เป็นรางรถไฟเดิมนะครับ นี่จะวิ่งขึ้นไป ไปที่สะพานเดิมนะครับ ส่วนนี้จะเป็นสะพานใหม่ วิ่งมาก็จะเจอทางลอดตรงนี้นะครับ ทางลอดนี้ แล้วก็วิ่งขึ้นไปสะพานข้างบนนะฮะโน่นดูสะพานข้างบนนู่นนะครับนี่จะขึ้นสะพานข้างบนนู่นนะครับ ครับด้านหลังก็เป็นสะพาน Storstrøm Bridge นะครับ ตรงนี้คือฝั่งแมสเนสโซผมขี่จักรยานมาเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นว่าสะพานนี้พาดผ่านลงไปในทะเลนะครับ สะพานที่เราสร้างโดยปัจจุบันเนี้ยโครงสร้างทั้งหมดค่อนข้างสมบูรณ์แล้วเหลือเพียง stay cable อีก สิบแปด เส้นเท่านั้นเองนะครับนี่สะพานตัวเก่านะครับทุกท่านฮะนี่ให้ถ่ายดูนะครับ นี่นะคือสะพาน ที่เป็น stay cable ที่เรากำลังทำอยู่นะครับ เหลือเพียงโค้งสุดท้ายเท่านั้นนะ เหลือ stay cable อีก ตอนนี้เราติดตั้งไปแล้ว ทั้งหมด สิบเอ็ด คู่ ทั้งหมดมี สิบแปด คู่ ตอนนี้เหลืออีกเจ็ดคู่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสะพาน Storstrøm Bridge ตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนสะพานนั้นกันนะครับ นู่นคือภาพสะพานตัวใหม่ของเรา แพนมาที่ สะพานตัวเก่าบ้างนะครับ ซึ่งต่อไปจะเป็นอดีต นะฮะอาจจะสองสามปีอาจจะหายไปนะครับ ดูเอาไว้นะครับ นี่คือสะพานตัวใหม่นะครับ Cable Stay สะพานตัวใหม่แล้วนะครับ สวยงามมากๆเลย มีเกาะอยู่เบื้องหน้า ครับตอนนี้เราอยู่กลางสะพานแล้วนะครับ ตอนนี้พันธนาการทั้งหมดได้ถูกปลดออกมาแล้วนะครับ เหลือแต่เพียง temporary support แล้วก็เหลืองาน stay cable เมื่องาน cable stay เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะ release เอาตัว temporary support ออก จะทำให้มี span length เนี่ยประมาณ สามร้อยหกสิบ เมตร แต่ละด้านนะครับ เอ๊ะเหลือเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรต่อด้านก็ไม่ทราบ เนี่ยฮะคือง่ายๆว่าเสาที่เป็นตัวตัวเสาหลอกทั้งสองฝั่งจะถูกเอาออกนะครับ จะทำให้มี clearance เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้อากาศหนาวมากลมพัดปากผมเย็นเจี๊ยบเลย นะฮะแล้วได้ดูนี่นะฮะสะพานจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ลงหล่อ แล้วก็ผ่านเกาะนิดนึงแล้วก็มาตรง กลางสะพานนะครับ แล้วก็ จะไปตรงเกาะฟอสเตอร์ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนู้นกัน วันนี้ผมพยายามจะขับจักรยานไปถึงนู้นให้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเดิมนะครับ ครับผมก็เดินทาง ผมก็เดินทางข้ามมาฝั่งหนึ่งนะครับ คือฝั่งฟอสเตอร์ นี่นะผมเดินขี่จักรยานข้ามจากฝั่งนู้นมานี่แล้วนะครับ ผมจะพาไปดูตรงปลายสะพานนี่ครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ตรงสถานที่ ชมวิวอยู่ตรงนี้นะครับ ครับผมก็มายืนอยู่ปลายสะพาน ปลายสะพานอีกฝั่งหนึ่งของสะพาน Storstrøm Bridge นะครับ ผมขี่จักรยานมานะครับ จากฝั่งนู้นนู่นนะครับ ผมขี่จักรยานจากฝั่งนู้นแล้วก็ขี่จักรยานมา ฝั่งนี้นะครับ ประมาณสิบเกือบสี่กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงปลายสะพานว่ามีการลาดยางอย่างไรนะครับ มาสะพานเก่าปั๊บ มันก็จะต้องมา ตรงนี้แล้วก็ถนนจะต้องทำข้ามสะพานนี้ไปนะครับ นี่ฮะ ถนนที่ผมขับจักรยานมานะครับ ตรงไปเรื่อยนะครับ ก็จะเจอสามแยกตรงนี้ ตรงนี้ก็จะไปโอเลโฮเวตนะครับ ตรงนี้ก็จะไป ทางเนสเวตอ๋อนักบิง หรือเกาส์บอก ดูนี่นะครับ เกาส์บอก นอเรโอเรอะไรเนี่ยโอเรโฮเวตหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยป้ายใหม่เอี่ยมเลย นะครับ ตรงนี้เป็นทุ่งนา มีทุ่งนา เขาไถดินเขาไถไถดินโพนหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านคน ผมขี่จักรยานถึงตรงนี้เลยนะครับเก้าบอกอะไรตรงนี้เลยนะครับ ที่ทางไปโอโรเวตที่ท่าเรือที่ผมเคยมาทำงานอยู่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น สามแยกนะครับ ที่จะไป กาสบอกโอโรเวตตรงนี้จริงๆไปในกบิงด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าเราขับมาหน่อยนะครับ เราจะเจอวงเวียนนะครับ ตรงนี้เป็นวงเวียนวงกลมนะครับ ซึ่งมันจะตัดถนนเส้นนั้นนะครับ เมื่อกี้ที่เรามาเนี่ย ถ้าเราลงมาหน่อยนะครับ นี่ฮะ เมื่อกี้ผมมาจากนู้นนะครับ เมื่อกี้มาจากนู้นแล้วผมก็ขี่จักรยานมา แล้วผมก็มาถึงวงเวียนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเนี้ยมันจะวิ่งเข้าไปถึงโครงการเราได้นะครับ ผมมาจักรยาน นะครับ กงวอร์ดิงบอกเนสเวตวอร์ดิงบอก ไปดูแล้วกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาที่ถนนสร้างใหม่นะอีกนิดเดียวจะถึงถนนใหม่แล้วนะครับ ครับพอเลยไปหน่อยนะครับ ผมก็จะเจอกับถนนที่วิ่งมา บรรจบกับวงเวียนสุดท้ายนะครับ แล้วทำถนนเส้นใหม่นะครับ นี่ไปกอลสเบิร์ก อันนี้ไปในกบิง อันนี้กลับที่สะพานของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่ฮะ นี่คือถนนถนนเดิมนะครับ ที่มาเชื่อมบรรจบ ตรงนี้ก็เป็นวงเวียนนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นถนน ที่เข้าสู่โครงการ สะพานสตอสตอมบิดใหม่ของเรานะครับ นี่ครับ นี่คือสะพานไอ้ถนนที่เข้าไปสู่สะพาน Storstrøm Bridge ของเรา นะครับตรงนี้จะเป็นรถไฟที่วิ่งไปในคบิง แล้วก็ไปที่เฟเมนเบลนะครับ Storstrøm Vej นะครับ ก็คือถนน Storstrøm นะครับ นี่ฮะ เราจะวิ่งไปทีนี้ก็คือสะพานที่เราสร้างอยู่นี่คือปลายโครงการนะครับ เนี่ย เราเข้าไม่ได้ถนนจุดนี้ฮะ นี่ครับจะวิ่งย้อนกลับไปที่สะพานของเรานะครับ ครับ ครับผมดีใจมากเลยครับ วันนี้ผมได้มามีโอกาสพามาที่ปลายโครงการเลยนะครับ จากหัวสะพานมาท้ายสะพานเลยนะครับ ตรงนี้คือบริเวณเกาะฟอสเตอร์ เดี๋ยวผมจะขึ้นอยู่วงเวียน วงเวียนนะครับ วงเวียน ดูแล้วกันนะครับ ปลายโครงการนะครับ เจ็บเท้ามากเลยผมเดินมาขี่จักรยานมา นี่คือข้างบนนะครับ ข้างบนมีเสาไฟกิ่ง นะครับ อันนี้มาจากสะพาน Storstrøm Bridge นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาอันนี้จะขึ้นไปในโกบิงนะครับ อันนี้ก็ไปเกาส์บอกนะครับ อันนี้ก็ย้อนกลับไปที่วอร์ดิงบอกนะครับนี่ฮะ สวยงามมากเลย ครับวันนี้มีโอกาสพามาถึงปลายโครงการจริงๆแล้วนะครับสะพาน Storstrøm Bridge เนี่ยเกิดจะสำเร็จ ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีการลาดยางของสะพานนะครับ อีกสักเดือนสองเดือนสะพาน Storstrøm Bridge น่าจะเปิดให้วิ่งได้นะครับ ผมก็มาถึงจุดสุดท้ายของงานโครงสร้างสะพานนะครับ ก็ถือว่าสองปีที่ผ่านมาเราทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ภูมิใจนะครับที่ทีมงานของเราฝ่าฟันมาได้วันนี้นะฮะ ทั้งถีบทั้งผลักทั้งดันก็มาถึงตรงนี้จนได้นะครับผม ช่วยกันนะฮะ ปีนี้อากาศไม่มีหิมะก็เป็นปีที่แปลกปีหนึ่งนะครับ เอาละครับพี่น้องผมขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับผมขี่จักรยานกลับห้องครับผมอีกสี่กิโลเมตรครับ สวัสดีครับ